สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กองสลากประกาศด่วน หลังมีประชาชนเรียกร้องให้เปลี่ยนการออกรางวัล กองสลากประกาศล่าสุดจะเปลี่ยนวิธีออกรางวัลไหม หลังรางวัลที่ 1 ออกใกล้เคียงกัน วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกห้า พันโทหนุน สันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า การออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า โดยรางวัลที่ หนึ่ง หมายเลข เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก ที่คล้ายกับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า ที่รางวัลที่ หนึ่ง หมายเลข หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก โดยเปลี่ยนเพียงหมายเลขเดียวจาก หก เป็น เก้า นั้น ล่าสุด นายธนวัฒน์ พลวิชัย โฆษกกรมสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดเผยว่า สำนักงานสลากยังไม่มีแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการออกรางวัลหรือเครื่องออกรางวัลแต่อย่างใด เนื่องจากวิธีการออกรางวัลในปัจจุบันมีความโปร่งใสและมีมาตรฐานในระดับสากล ไอ เอส โอ อยู่แล้ว ในส่วนของเครื่องออกรางวัลได้เลือกใช้ระบบแมนนวลซึ่งไม่สามารถคาดเดาตัวเลขล่วงหน้าได้อยู่แล้วว่าจะออกเลขอะไร ส่วนที่มีการออกรางวัลเลขใกล้เคียงกันถึงสองงวดติด ก็ถือว่าเป็นไปได้ตามความน่าจะเป็น ซึ่งทุกตัวเลขมีสิทธิ์ออกได้ทั้งหมด ที่สำคัญในกระบวนการออกรางวัล สำนักงานสลากมีการเชิญตัวแทนจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนักวิชาการประชาชนสื่อมวลชน รวมถึงดารานักร้อง บุคคลที่มีชื่อเสียงเข้ามามีส่วนร่วม เป็นสักขีพยานในการออกรางวัลทุกงวด ทุกครั้งก็ยืนยันได้ถึงความโปร่งใสมาโดยตลอด ดังนั้นจึงขอให้ประชาชน เชื่อมั่นต่อกระบวนการความโปร่งใสในการออกรางวัลต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ